สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาด นัดโคกระบือหลักเจ็ดพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องสิได้เตือน แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆรถหลายๆพี่น้องแต่ว่างัวสิหลายบ่ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ พี่น้อง เดี๋ยวยังหาสิพามาสอบถาม ราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าตลาดหลักเจ็ดเช้ามื้อนี้ ราคามันสิเป็นแนวใด เดี๋ยวยังหาสิพาไปสอบถามเบิ่งพี่น้อง พามาชมบรรยากาศพร้อมบรรยากาศซื้อขาย ระหว่างนายฮ้อยกับนายฮ้อยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วก็ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะฮ้อยเพชร
ครับผมโอ้ได้ขายงัวเรามาจ้องแบบไหนรถ
บ่
เมลีเจ๊เขาสวยนี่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 
จังไหนล่ะนี่
นี่อันนี้52โตไหน3ตัวนั่นละอัน19โตไหนครับ 3 ตัวนะ
12 โอ้สามตัวนี้เนาะ
ครับ
สามตัวนี้19ว่าติ 19,000พี่น้อง
ครับ 19,000ครับ
ราคาต่อรองได้แม่ลูก
เมลูกครับ
แม่ลูกว่าสั่นพี่น้อง
แต่ก็จะว่าลูกเฟกผมว่าผมเชื่อตัวนั้นแหละลูกมันนะผมว่าตัวนี้ลูกมันโมเมนต์แต่ตัวผม
ตัวนั้นสิเป็นลูกฝากเนาะ
ครับตัวนี้เป็นลูกฝากตัวเองเลยครับ
ตัวแดงนี่ เนาะ แต่ว่าขายใส่กันแม่นบ่
เขาว่า ครับเขาว่าเขาผสมรอดแล้วมันมีงูเทือกมาผสมอีกมันหล่นได้สองหอตัวนี้รอด้แบบมันแดงเขาเอาน่ะเอาเรื่องนี้ก็มีแล้วว่ะ
โอ มันสิใหญ่กว่าเนาะ
ไงครับ
บามันแดงมันสิออกใหญ่พี่น้อง
ครับ
19,000ว่าติ
ครับผม
ต่อรองได้อีกเนาะ
ได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกได้พี่น้องสามตัว
ไว้เด้อครับเด้อมันนั้นเกือบได้สว่างเกือบได้มาขายไว้ได้เนี่ย
สามตัวได้พี่น้องเด้ออันสองตัวนี้เท่าไหร่ก็
ด้วยละ ทรงโตเลยเอา13ครับ
เอา13 13,000 13,000ต่อรองได้อีกว่าสั่นพี่น้องนี่บ่เหลือหานี่บ่ตัวนี้แม่นบ่ซุ่มนี่
โตได้อีกครับ ครับ โมเมครับผูครับอันนั้นเสือ ตัวนั้นดีครับตัวนั้นละ25ครับนะ
อันนั้นงัว ตัวนั้นเศร้าหาตัวขาวน่ะบ่ซาโลเล่ขาวน่ะ
ครับซาโลเลนะครับตัวนี้ละ37ครับตัวนี้
ปาด
ต่อรองไงสูงทั่วหัว
สูงถ่วมหัว160บวกพี่น้อง
เจ๊หากองขึ้นสูงๆนะเจ๊เด้อเพราะว่ามันอันนั้นโพดมันใหญ่มันสูง
อ้าว ผู้ไทยทำผู้คนสูงกว่าผู้ตัวนะเอาอีกแล้ว
กองขึ้นเลยเจ๊
สูงท่วมหัวผู้นะครับนี่
สูงถ่วมหัวอีหลีแล้ว
สามหัวผู้ได้นี่
<laughs> นี่พี่น้อง20,000เท่าไหร่ก็ห้อยเพชร
เอา 37,000ครับ
โอ้ 37,000เนี่ยลงราคาให้เพิ่นพร้อมได้พี่น้อง 37,000เด้อเนี่ย
ครับ
ยัดตัวน้องที่บอกกลับขึ้นไป
ราคานี่ต่อรองได้คือกันแม่นบ่ค่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ไม่ตื่นเลย
ต่อรองได้คือกันเด้อจ้านี่ งัวผู้
เอาได้ไหน
ตัวผู้ใหญ่พี่น้อง
ไว้เก่าขึ้นความเลยเนาะ
เอาแล้วก็อีซาโลเลเด้อค่ะเด้อ
ซาโลเล่เท่าไหร่
ซาโลเลนะเอา26ครับนะ
ซาโลเล่นี่เปิดไว้26พี่น้อง
นี่แม่นี่แม่เบิ่งดีกว่านี่แม่
ครับ
ซาโลเล่นี่เปิดไว้26สูงอยู่ประมาณ137 38นี่แหละพี่น้องความสูงเพิ่นนี่ซาโลเล่สายขุนพี่น้องสายขุน
ไปไกลมาเด้อเด้อ
ปากกว่าอยู่หน้าตา นี่พี่น้อง ยาวเด้พี่น้องโตบักใหญ่อ้วน
เจ้าเลยขายหอยไม่ได้ใส่อะไร
ข่อยเสียว
มันแม่นหมดเลย
ระวังดีๆได้
นี่ของหอยเพชรนี่พี่น้องราคาต่อรองได้คู่ตัวเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
อัน 085
085
696
696
1173
1173สนใจโทรหาหอยเพชรได้เลยเด้อจ้า คักอยู่พี่น้องคักอยู่ รุ่น3ตัวก็มีรุ่น2ตัวก็มีรุ่นตัวเดียวก็มี นี่มีคู่รุ่นโทรหาหอยเพชรได้เลยจ้า ของหอยวนพี่น้องนี่ว่าตัวใหญ่ๆดำๆนี่บ่
ครับตัวนี้แหละงามๆ
โอ้ยงามๆนี่พี่น้องเปิดเท่าไหร่ก็
24,000ครับเจ้าให้ 17,000
บ่ศพเพิ่นเปิดไว้24,000แต่ว่าเพิ่นมาให้กันอยู่16,000 17,000นึงพี่น้อง
67,000 18,000
ตัวบักใหญ่สูงเท่าใดละหอยวนนี่
ไม่148วัดแล้ว
148ว่าซั่นพี่น้องความสูงเพิ่น ตัวแม่เด้งามๆ148พี่น้องปาดเบิ่งเงาหาง เงาหางเงาบักใหญ่พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่
ได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเหลือตัวเดียวนี่ติ
ได้ตัวเดียวโดดลงก็ขาย3
บ่
ตัวละ200
นี่พี่น้อง
200 2ตัว
สองตัวเลยสิได้400เอาน้ำตัวใหญ่ๆนี่ละ
บ่ตัวหนึงได้กำไรแล้ว
บ่ตัวนึงได้แล้วมันบ่เออ ได้ค่าน้ำมันแล้วว่าซั่นพี่น้อง
ตัวหนึงได้เงินอยู่
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
085
085
643
643
5887
5887สนใจโทรหาหอยวนได้เลยเด้อจ้านี่งามๆเลยพี่น้อง เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยงเขาหลายอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ งัวเลี้ยงมีแต่ตัวงามๆอยู่พี่น้องสำหรับเสาร์นี้เด้ ได้จักตัวแล้ว
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้ มันเป็นยังไงราคามันมื้อนี้คือสิบ่ได้
แพง
ราคามันสีแพงๆติ <laughs> ค่ะมันสีตึกๆสีได้อยู่เนาะ
สีแท็กซี่ที่
<laughs>
แพงๆเลย
เออ อาจารย์สิเขาจะห้องจังใดล่ะเนี่ย
นี่แม่
ของไผฮึ
แม่น
เท่าไหร่ล่ะแม่แดง
สาวสี
คือว่าหลายแท้เนี่ยมัน
งัวเลี้ยงนี่กำลังมันขึ้นแล้ว
เปิดเท่าไหร่ก็ดี
เลี้ยง
สาวสีครับ
เปิดไว้24
ครับ
มองเอาได้สั
24,000พี่น้องสูงอยู่ประมาณ155บวกพี่น้อง
แฟนเจ้าบ่
แม่น
บึ้มบ่อม จักพัน ขามาเลี้ยงนี่
จะได้9,500ได้ไป
เป็นตะขาได้บ่
งามเด้พี่น้อง
ไหน แดงรถแดง
อ้วนอยู่บ่
สวยเด้พี่น้องได้มาจากตัวมือนี่
สองตัวครับตัวนึงอยู่เทิงรถเอาลงมาได้
โอ้มันเอาลงมาได้ที่ตัวนั้น
ครับ
<laughs> มันแห่บ่
ครับ
นี่พี่น้องราคานี่ต่อรองได้บ่คะ
ต่อรองได้อยู่ครับ
ต่อรองได้เนาะ งามเนาะ มันได้จักลูกแล้วเนาะนี่เนาะ
ยังงัวสาวอยู่
งัวแม่สาวบ่นี่ป้าดคือตัวใหญ่แท้
งัวสาวอยู่
งัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
061
061
604
604
2297
2297สนใจโทรหาห้อย
ไม่ริมครับ
ห้อยริม
บ้านนาดี
บ้านหน้าดีเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาห้อยริมได้เลยจ้า นี่งามๆเลยพี่น้อง ไอ้นี่ ฮะ แม่ใหญ่ๆนี่
27
27,000ตัวเดียวแม่นบ่ ตัวเดียวพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว นี่พี่น้องเปิดไว้27,000ว่าซั่นนี่ ตัวบักใหญ่เด้พี่น้อง สูงอยู่ประมาณ145บวกพุ่นละพี่น้อง อ้วน เงาหางเงาบักใหญ่ อ้วนดี ตัวนี้แม่นบ่ยายสิทธิ์ แม่นตัวเดียวนี่แม่นบ่
มันตายเนื้อบ่รู้จังไดล่ะ
เนาะ คืออ้วนกระดอกกระเดียแท้
ใครจะได้มีการมีงาน
เนาะ แม่มันละไปกาบา
เจ้าของเขาว่าสมแล้ว
เจ้าของว่าเขาว่าทับแล้วว่าซั่นพี่น้อง
แต่ว่าก็บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจแล้ว
ราคาได้
เฮาบ่ได้เลี้ยงเองเนาะ
27 หัวคือตะเลี่ยงเนาะหัวเนาะ
27,000ตัวบักใหญ่พี่น้องขอเบอร์ติดต่อแหน่ยายสิทธิ์
081
081
86
86
86
86
584
584สนใจโทรหาพ่อสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อนี่
เบอร์หนึ่งในสันเบอร์หนึ่งในสัน เบอร์หนึ่งของกัน ของไว้ ของผู้กำกับ
พี่น้อง สายเนี่ย ซื้อขายวัวตลาดหลักเจ็ดพี่น้องอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเปิดทุกเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็ให้มาแต่เช้าอย่ามาสาย มาสายบ่มีงัวมีควายให้เบิ่งเด้ ต้องมาแต่เช้า
เจ้ายังมักเนาะข่อย
ข้ามาค่าจุโลหยาบ่มี
ลักเฮียลักเฮีย
ข่อยให้ยืมลักข่อยถอนเอาลักข่อยพร้อม
เดี๋ยวไปเอาลักก่อนอันนี้ก็ได้
ควบนี่เพิ่นเปิดเท่าใดแล้วพ่อนี่
เพิ่นซื้อกันแล้วครับ
ซื้อกันแล้ว
เจ้าเขาเปิดอะไร
อ๋อ แม่ลูกลูกโตผู้
ก็
เปิดเท่าใดแล้วพ่อ
มาเปิดไปไทยเปิดไปไทยดิ
บ่ได้ขายแม่นบ่โอ้พ่อแล้วเสียเมื่อ
เดี๋ยวเอาเมื่อไว้ให้พี่น้อง
พ่อเพิ่นเสียเมื่อเลี้ยงพี่น้องงามงามแม่ลูกลูกโตผู้งาม
งามลูก แรก
มันยาวเนาะพ่อเนาะ มันยาวแต่ว่าเพิ่นเสียเมื่อเลี้ยงพี่น้องเมื่อเลี้ยง
เมื่อใส่เขาจากสิเขาพวกเขาดอก มันมีหมองไปอยู่
<laughs> เออ
หมู่บ้านนี่ก็ได้ง้อแม่ลูกไปเรียกเอามาหมันนั่นแหละมาขายมันได้แพนั่น
บ่
มันได้แพนั่น
เออ
มันได้แพนั่นไปแลกไปเพื่อนนั่น
อ่ะนี่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ขายเพิ่นเสียไปหาแหลกแม่มันว่าซั่น
ที่ไปซื้อ
หวานเป็นงัวเลี้ยงเนาะมันงามเนาะ
บ่ไปแลกง้อแม่ลูก
ค่ะได้หยังมาแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
ได้มาสามตัวครับ
สามตัวนี่บ่
ครับ
อ๋อ
แม่ลูกแม่ลูกนี่
แม่ลูก
ตัวนี้
โอ้ยหัวก็ออกพี่น้อง
ครับผม
สะบือท่านล้นอยู่เนี่ย เปิดเท่าไหร่คะนี่แม่ลูกนี่
12,800ครับ
12,800
ครับผมส่งฟรี50 โล
ส่งฟรี50 โลพี่น้อง
เพิ่งได้ครับ
เพิ่งได้ลูกพี่น้อง
ยังไม่ฝันเลย
<laughs> นี่พี่น้อง
ฝันแต่เจ้าของคนขาย
แม่ลูกเพิ่นได้จักลูกแล้วคะนี่
ลูกเดียวครับลูกแรกครับ
ลูก ตัวแรกเนาะ
ครับผม
ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อลูกแรก อันเด้ลูกเพิ่น <laughs> งัวไทยพี่น้องงัวไทยกระโดด งัวจี แม่ลูกลูกโตผู้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนั้น
และอีกตัวนึงเปิดเท่าไหร่คะนี่
ตัวนี้ 9,500 โมงขายครับ
มองขาย9,500
มันงอมีตำหนิ
โอ
งอ้เขาเย็บเขาผ่าตัดไอ้นี่มัน
โอ้ งัวเย็บพี่น้อง
ครับ
ออกลูกแล้วเขาเย็บไว้
ขายราคาเนื้อครับ 9,500
9,500นี่พี่น้อง9,500ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้องโตบักใหญ่
ขายเนื้อครับ
เนี่ย ขายเนื้อตีราคาเนื้อเลยพี่น้อง เพราะว่าไปเฮ็ดบ่ได้แล้วเขาเย็บ
เขาผ่าตัดมันแล้วก็มันผสมมันอาจจะมันสิออกลูกมาได้อีก
ผ่าตัดมันเรียบร้อยเป็นบ่ โอ
แต่ลูกมันใหญ่แล้วลูก
้ แม่นบ่
ครับ
มันนอนลงมันก็สิออกเนาะ
ไม่ออกมดลูกไม่ได้ออกนะแต่เขาผ่าตัดเลย
ไม่ออก โอ้ค่ะ
เขาผ่าให้มันเอาดึงลูกออกเฉยๆมดลูกไม่ได้ออกครับผม
อ๋อ อ๋อมันละฉีกแม่นบ่ นี่พี่น้อง
มดลูกไม่ออก
9,500
9,500
ราคาไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
ฝ้าวพี่น้องฝ้าว ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
082
082
114
114
6628 ครับ นายห้อยศักดิ์งิ้วดอน
6628 สนใจโทรหานายห้อย
มดตะนอยงัวซิ่ง
สัก หมดแต่น้อยหัวสิงเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
เหี่ยวดอน
มงขาย 9,500 พอ
สนใจโทรหานายห้อยได้เลยนะจ้า ควายอันลูกโลดพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ยังแน่ละมามือนี้
โอ้ยเดี๋ยวมานี่ครับมาซื้อตื้มอีก
มาซื้อเติมอีกแม่นบ่
แต่ว่านี่ขายลูกไส้หน่อยละ
เออ บ่ ขายแล้วแม่นบ่ตัวนี้
ขายแล้วเหลือแต่สามหลังนี่เราซื้อน้ำเพิ่นนี่
ตัวนี้ขายแล้วเหลือสาม แม่ว่าสั่นพี่น้อง
ครับ
อันแม่นี่เปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะนี่
เปิดไป12,500ครับนี่นะ
เปิดไว้
สวยงามนี่นะ
12,500พี่น้องนี่เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นโลดพี่น้องสวยงามว่าสั่น
เออ สวยงาม
สูงอยู่ประมาณเมตร25นี่แหละพี่น้อง
ประมาณนี้แหละครับ
เนาะ
แต่ผู้ชายทำยังบ่สูงทออยู่
วัด <laughs> วัดด้วยสายตาได้พี่น้อง
เออ
วัดด้วยสายตาจ้ะ สวยๆ โอ้ยงามมันเบิ่งทางนี้ก็น่าทาง
ซื้อหน่วยละ16,000นะครับเด้อเด้อ คันแยกตัวนี้7,000ตัวนั้น6,000เอ้ย
ถ้าแยก
คันแยกตัวนี้7,000ตัวนี้6,000คันเอาทั้งคู่ได้ละ6,000ได้ละ16,500
<laughs> คันเอาเทิงคู่พี่น้องสองตัวเด้ไล่ละ16,500พี่น้อง
เออ
16,000เด้พี่น้อง16,500เด้
16,000มันเป็นหลักสองนะครับหลักหมื่นเด้อ
ฝ่ายหลักหมื่นพี่น้อง16,000งามงามเด้พี่น้องมันอ้วนสูงอยู่ประมาณ126 27นี่แหละพี่น้อง ความสูงเพิ่น ควายแม่นางหน่อยพี่น้อง
ครับ มีแต่กล้วยแม่อย่างเดียวเลยมือนี้
เพิ่นบ่ได้ลูกโลดพี่น้องเพิ่นได้น้อง
ลูกโลดอย่างเดียวเลยมือนี้
โลดมื้อนี้มีแต่น้องโลดนี่ <laughs> งามงามพี่น้อง
ครับ
ราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้อง
แน่แน่อ้วนอ้วนอ้วนจะปวดไหนได้อ้วนเด้อ
อ่ะ <laughs> มาขอเบอร์ติดต่อ
098
098
440
440
0821
0821 สนใจโทรหาหอยโลดดงเย็นเด้อพี่น้องเด้อนี่งามงามเด้อพี่น้องเป็นตะเลี่ยงอยู่ควายเพิ่น
ครับผม ครับผม ทุกวันของขวัญปีใหม่ไงได้มาฮะน่ะ
เจ้าควายแม่สาวเด้อพี่น้องสนใจได้โทรหาหอยโหลดได้เลยเด้อจ้า
ทีนี้ ไอ้ของขวัญ
เออ
เปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะนี่
อันนี้สองตัวนี่ครับ
เมื่อวัน
สองตัวเนาะ
ซุ่มนี่นั่นแหละ6,000ผมเปลี่ยนตัวนั้น
26
สองตัวนี่เปิดไว้
20,000
26,000พี่น้องแม่ทั้งคู่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่ทั้งคู่ตัวนี้สมเลยเด้อ
แม่ทั้งคู่ตัวนี้ทับแล้วว่าสั่นของหอยไผ่พี่น้อง
เออพ่อไปเราเขาเจ้าของได้ถึงแล้ว
แล้วก็ โคมนั่นอีก
แม่ทั้งคู่พี่น้องแม่ทั้งคู่ควบนี่เปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะ
20,000ครับ
เปิด20,000พี่น้องแม่ลูกพี่น้องแม่ลูก
แม่ตัวนี้ได้
แม่ลูกลูกโตแม่เด้อพี่น้องเด้องามๆเลยจ้ะนี่
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง แม่ลูกลูกตัวที่สอง
ตอนนี้แม่เพิ่นดังสี่ขึ้นน้อยหนึ่งได้บอก
โอ้เพิ่นมีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นมีตำหนิ อัน
ดังสี่น้อยหนึ่ง
ดังซีก บ่ เข้ามันนั่น เข้ามันเค็ง นี่ก็แม่ลูก แม่ลูกพี่น้อง ลูกโต
ลูกตัวผู้
ลูกโตผู้พี่น้องแม่ลูกลูกโตผู้เปิดเท่าไหร่คะตัว
13,500
13,500
ครับ ตัวนี้6,500
13,500 13,500พี่น้อง
แม่น
ตัวนี้
6,500ซื่อๆ
6,500ซื้อๆราคาบ่หอดหมื่นพี่น้องตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่ราคา
แน่แน่เฮ็ดน้องลูก
6,500เด้อพี่น้องเด้อ
แน่เฮ็ดน้อง เฮ็ดกันเฮ็ดกัน ขายแม่ไปแล้ว
6,500ราคาบ่หอดหมื่นเพิ่นขายแม่มันออกไปแล้วพี่น้องเหลือแต่ลูก อันแม่นั่นเด้บัดนี้
ของเพิ่นตัวนั้น
โอ้ของเพิ่นเบิดแล้วแม่นบ่คะของเฮา
มาทางนี้ทางนี้
โอ้ทั้งพี่บัดนี้ทั้งพี่พี่น้องทั้งพี่
แม่น
อันนี้แม่ลูก
อันนี้ แม่ลูก
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ได้อันนี้
เออแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องเปิดเท่าไหร่คะ
13,000
13,000นี่พี่น้อง13,000 แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ ลูกตัวแม่
อู้ราคาพอฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกแรกเด้
ลูกแรก
มันนี่ชุดสามมันนี่
สุดสาม
ตัวนี้แม่นี่เอ้ยเพิ่นนี่
สุดสามเอ้าแม่ลูกเลยแม่นบ่นี่
แม่น ลูกสองตัวเนี่ยลูกแรกลูกสอง
ลูกสองตัว ลูกตัวที่สอง
ครับ
ตัวนี้ลูกแรกนี่ลูกตัวที่สองพี่น้อง
ครับ ตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่
ตัวผู้ตัวแม่เอื้อยเพิ่นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อเปิดเท่าไหร่คะนี่
ครับ สามตัวนี่23
สามตัวนี่เปิดไว้23พี่น้องเปิดไว้23,000เด้อพี่น้องเด้อได้สามตัวพุ่นเด้
แม่กระสมอีกเหรอเด้อ
แม่กระทับแล้ว
ครับแล้ว ปีลูกปีลูกครับ
ปีละลูก แม่เพิ่นกระทับแล้วพี่น้อง
ครับแต่ได้ครับได้2-3 เดือนแล้ว
ปีละลูก
บ้านกระปู
คักเนาะ
ครับ
เออ
หูดีครับก้อยจับได้ไปได้ไหม
โคมสามกับมีพี่น้องของหอยไป
ครับ ครับ
เบิดแล้วแม่นบ่คะนี่เบิดแล้วบัดนี้เอาขอเบอร์ติดต่อจ้า
เบิดละครับวันนี้ครับ 083
083
535
535
9892
9892
ครับหอยไผ่วานอนได้พี่น้องเด้อ
สนใจโทรหาหอยไผ่ว่านอนเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาเพิ่นได้เลยจ้า โคมสามก็มีโคมสองก็มีโตเดียวก็มีโตเดียวราคาบ่หอดหมื่นพี่น้อง งามๆเลยจ้า บ่หอดหมื่นโตแม่ย่างดีเด้อพี่น้องเด้อราคาบ่หอดหมื่นนี่
จับได้บายได้ครับ
จับได้บายได้พี่น้อง สนใจโทรหาหอยไผ่ได้เลยจ้า